ตัวใหญ่ที่สุดในคอกพ่อคอก อันนี้พ่อแม่ปลานะครับ อันนี้ได้ออกไข่ไปแล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวไข่ปลาคาร์ฟเจมจะให้ดูครับ หลังจากที่ซื้อมานะครับ สามตัวนะครับ ตัวละร้อย อ่า ตัวผู้สองตัวครับ ตัวเมียหนึ่งตัวนะครับ ตอนซื้อมาเนี่ย ตัวเมียยังท้องใหญ่ๆอยู่เลยครับ ท้องอุ้มๆนะครับ หลังจากออกไข่ไปแล้วนะครับ มันก็จะท้องท้องก็จะแฟบลงนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็ ซื้อมาสองวันนะครับ อันนี้คือลูกที่มันออกไข่แล้วนะครับ นี่เราแยกไว้นะครับ ส่วนลูกปลาเราก็จะเลี้ยงอยู่บ่อนี้นะครับ อันนี้คือ เริ่มแรกนะครับ เลี้ยงปลาคาร์ฟซื้อมาสามตัวนะครับ ก็ตักเอาตัวละ ซื้อมาตัวละร้อยนะครับ สามตัวเราดูเราดูออกว่าเป็นตัวผู้ตัวเมียนะครับ ตัวเมียก็จะ ท้องก็จะเป็นมีไข่นะครับ ก็จะอ้วนๆหน่อยส่วนตัวผู้ก็จะเป็นเรียวๆยาวๆนะครับ ซึ่งเอามาวันแรกนะครับ ก็ยังไม่ไข่วันที่สองมานะครับ ตื่นเช้ามานะครับ ก็เห็นไข่ของปลาคาร์ฟนะครับ ติดอยู่ตาม รากของต้นไม้นะครับ ที่เราเอาลงนะครับ วันแรกยังยังไม่ได้ใส่ต้นไม้น้ำนะครับ วันที่สองเราค่อยจะใส่ต้นไม้น้ำปรากฏว่าตื่นเช้ามาไข่ปลาคาร์ฟเต็มเลยครับ อ่าเต็มแล้วก็แยกพ่อพันธุ์กับแม่พันธุ์ออกนะครับ คือเพราะอันนี้คือไม่ได้ไม่ได้ใช้ฮอร์โมนนะครับ มันออกไข่ตามธรรมชาตินะครับ อ่าไม่ได้ฉีดฮอร์โมนเลยนะครับ นี่ลูกปลานะครับ อาหารนะครับก็จะให้เป็น ไข่แดงแล้วก็ลำนะครับ เพราะ ลายแดงเราหายากครับ แถวนี้ไม่ค่อยมี ก็จะมีหัวปลานะครับ หัวปลาคือ ในคอกเนี่ยจะมีลูกปลาที่ตัวโตกว่าเพื่อนนะครับ หัวปลาหางปลาเขาก็จะเรียกว่า ลูกปลาที่ตัวเล็กกว่าเพื่อนนะครับ ประมาณ ไม่ถึงพันหรอกมั้งคิดว่าแต่ก็เยอะอยู่นะครับ นี่ นี่นะครับคือลูกปลาคาร์ฟนะครับ จะสังเกตเห็นว่าบางตัวสีก็เริ่มลอกแล้วนะครับ